เปิดประตูสู่กกต.
เปิดประตูสู่ กกต.
เปิดประตูสู่กกต.เลือกตั้งระดับชาติ
เลือกตั้งท้องถิ่น
เป็นหน้าที่ของคนไทย
ทำความเข้าใจกับเรื่องราวเหล่านี้ กับรายการเปิดประตูสู่กกต.
ดำเนินรายการโดย นันประภัส เฉลิมสินหิรัญ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดประตูสู่กกต.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะเจอกันเป็นประจำทุกๆวันอาทิตย์ช่วงบ่าย 2 โมงครึ่งถึงบ่าย 3 โมงกับเรื่องราวของ การทำงานของกกต.นะคะ แล้ววันนี้เราจะมาติดตามกันเรื่องของการกำหนดจำนวนเงินค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการฝ่ายตรวจสอบบัญชีการเงินและทรัพย์สิน ผอ.แก้วตาโอภาสศิริวิทย์อยู่กับเราค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนันทพัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ใกล้จะเลือกตั้ง 66 แล้วนะคะ เราก็จะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายต้องเกิดขึ้นแน่นอนสำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตรงนี้
ค่ะ
สำหรับการเลือกตั้งที่จะมีตรงนี้ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ทราบว่ามีการกำหนดเอาไว้มีวงเงินหรือเปล่าและใช้หลักเกณฑ์อะไรในการกำหนดคะ
ค่ะ ค่ะ เราทางสำนักงานทางท่านคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะมีการกำหนด วงเงินไว้ตามกฎหมายนะคะ อย่าง ปี 2561 นะคะ เดี๋ยวเล่าความเป็นมาในการกำหนดวงเงิน ของปี 66 นะคะ ก่อนที่จะมาเป็นประกาศกำหนดวงเงินปี 2566 เนี่ย ก่อนหน้านั้นเนี่ย ในการเลือกตั้งเมื่อปี 62 นะคะ ก็มีประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้ง เรื่องกำหนดจำนวนเงินค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. 2561 นะคะ ก็ได้กำหนดจำนวนเงินค่าใช้จ่ายของผู้สมัครรับเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบแบ่งเขตจำนวน 1,500,000 บาทนะคะ ที่จะใช้จ่ายได้ในการหาเสียงเลือกตั้ง แล้วก็แบบบัญชีรายชื่อจำนวน 35 ล้าน ซึ่งประกาศเมื่อวันที่ประมาณ 28 ธันวาคม พ.ศ. 2561 นะคะ โดยขณะนี้เนี่ยก็ครบ 4 ปีตามกฎหมายแล้วนะคะ ก็จะต้องมีการมาทบทวนค่าใช้จ่ายใหม่นะคะ ซึ่งเป็นไปตามพระราชบัญญัติประกอบ รัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฉบับที่ 2 พ.ศ. 2566 นะคะ มาตรา 62 เนี่ยกำหนดให้คณะกรรมการเนี่ยต้องประกาศ คณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะต้องประกาศจำนวนเงินค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งนะคะ โดยต้องประกาศจำนวนเงินค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของผู้สมัครแบบแบ่งเขตแล้วก็จำนวนเงินค่าใช้จ่ายของพรรคการเมืองที่จะใช้จ่ายในกรณีผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อ ซึ่งเอาไปใช้ในการเลือกตั้งเป็นจำนวนเท่าใดนะคะก็นับรวมเป็นค่าใช้จ่ายของพรรคด้วยนะคะ สำหรับเพื่อเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งเนี่ยทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยก่อนหน้าที่จะมีการกำหนดวงเงินเนี่ยเราก็มีการมีหนังสือสอบถาม ความเห็นของพรรคการเมืองในการกำหนดจำนวนเงินค่าใช้จ่ายซึ่งก็มีไปเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วนะคะก็จะมีพรรคการเมืองเนี่ย สอบถามตอบข้อสอบถามมาแล้วนะคะ ส่วน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีการจัด ประชุมเพื่อหารือ โดยเชิญพรรคการเมืองมานะคะ เชิญหัวหน้าพรรคการเมืองซึ่งมีการทบทวนวงเงิน ค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งเพื่อให้สอดคล้องกับความจำเป็นทางสภาวะเศรษฐกิจทุก4 ปีนะคะ ซึ่ง เราครบไปแล้วในการที่ต้องทบทวนแต่จากการสภาวะทางเศรษฐกิจเนี่ยเราก็จะพิจารณา จาก สภาวะทางเศรษฐกิจปัจจุบันนะคะโดยนำปัจจัยทางเศรษฐกิจมาใช้เช่น อัตราการเปลี่ยนแปลงข้อมูลทางเศรษฐกิจ ดัชนีราคาผู้บริโภคนะคะ อัตราเงินเฟ้อแล้วก็ ประกาศกกต.อัตราเงินเฟ้อแล้วก็เรื่องค่าน้ำมันหรืออะไรต่างๆปัจจัยทางเศรษฐกิจทั้งหมดนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย จึงนำเข้าที่ประชุมนะคะเพื่อพิจารณา ประกาศกำหนดวงเงินนะคะ โดยกำหนดวงเงิน ประกาศกำหนดวงเงิน ฉบับพ.ศ. 2566 นะคะ ก็มีเป็นกำหนดวงเงินเป็นจำนวนดังนี้นะคะ ก็ ผู้สมัครรับเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตนะคะแต่ละคนเนี่ยก็ต้องใช้จ่ายมีหลายกรณีนะคะในกรณีที่เป็นการเลือกตั้งทั่วไปอันเนื่องมาจากครบอายุของสภาผู้แทนนะคะต้องใช้ไม่เกิน7 ล้านบาทถ้วนนะคะ ในกรณีที่เป็นอันเลือกตั้งยุบสภานะคะ ใช้กรณีต้องใช้จ่ายไม่เกิน1,900,000 บาทถ้วนค่ะ ส่วนพรรคการเมืองนะคะที่ส่งผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อนะคะ ต้องใช้จ่ายในการเลือกตั้งเนี่ยสสเป็นดังนี้นะคะในกรณีที่เป็นการเลือกตั้ง อันเนื่องมาจากการครบอายุของสภาผู้แทนนะคะ ต้องใช้จ่ายไม่เกิน163 ล้าน นะคะส่วนในกรณีที่เป็นการเลือกตั้งอันเนื่องมาจากยุบสภาหรือการเลือกตั้งแทนตำแหน่งที่ว่างต้องใช้จ่ายไม่เกิน44 ล้านบาทนะคะซึ่งในกรณีนี้ก็คือเราก็รู้แล้วว่ามีการยุบสภาแล้วนะคะก็จะพรรคบัญชีรายชื่อก็จะใช้ดักจ่ายได้ไม่เกิน44 ล้านนะคะส่วนแบบแบ่งเขตเนี่ยก็ใช้จ่ายได้ไม่เกิน 1,900,000 บาทถ้วนนะคะ ส่วนในกรณีที่ มีการเลือกตั้งใหม่ในเขตเลือกตั้งใดก่อนประกาศผลเลือกตั้งนะคะก็ให้ผู้สมัครสสเนี่ยต้องใช้จ่ายในการเลือกตั้งใหม่ประมาณนี้นะคะ ก็ในเขตเลือกตั้งใดที่ต้องดำเนินการ รับสมัครเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งใหม่นะคะก็ใช้จ่ายได้ ไม่เกิน 950,000 บาทถ้วนนะคะ ในเขตเลือกตั้งใดที่ไม่ต้องดำเนินการรับสมัครสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งใหม่นะคะให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งแต่ละคนเนี่ยใช้จ่ายได้ไม่เกิน 630,000 บาทถ้วนนะคะ สำหรับในกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยประกาศให้มีการเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งใดที่ไม่มีผู้สมัคร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรายใดที่ได้รับคะแนนเสียงมากกว่าคะแนนเสียงไม่เลือกผู้ใดเป็นสสในเขตเลือกตั้งนั้นหรือเราที่เราเรียกว่าโหวตโนนะคะแล้วก็ต้องรับสมัครผู้สมัครและเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งใหม่นะคะ เพราะผู้สมัครแบบแบ่งเขตเลือกตั้งต้องใช้จ่ายไม่เกิน 950,000 บาทถ้วนค่ะส่วนในกรณีถ้าเกิดมีการประกาศผลเลือกตั้งแล้ว และมีเหตุให้ต้องมีการเลือกตั้งแทนตำแหน่งที่ว่างนะคะ ผู้สมัครและเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งแต่ละคนเนี่ยต้องใช้จ่ายได้ไม่เกิน 1,900,000 บาทค่ะค่ะคุณเฟิร์นค่ะ
ค่ะ แล้วเวลาเราคำนวณค่าใช้จ่ายเนี่ยค่ะ เราเริ่มคำนวณตั้งแต่ระยะเวลาเมื่อไหร่อะคะ
ค่ะค่าใช้จ่ายนะคะเราก็จะเริ่ม ถ้าสมมุติเป็นกรณีที่ ครบอายุของสภานะคะ เราก็จะเริ่มคำนวณจากค่าใช้จ่ายที่ได้ใช้จ่ายไปตั้งแต่180วัน ก่อนวันที่คณะกรรมการการเลือกตั้งจะประกาศให้มีการเลือกตั้งจนถึงวันเลือกตั้งเลยนะคะส่วนในกรณีที่มีการเลือกตั้งอันเนื่องมาจากการยุบสภาซึ่งก็คือตอนนี้นะคะหรือการเลือกตั้งแทนตำแหน่งที่ว่างเนี่ยให้คำนวณค่าใช้จ่ายที่ใช้จ่ายไปตั้งแต่วันที่ยุบสภาหรือวันที่ตำแหน่งว่างลงแล้วแต่กรณีนะคะจนถึงวันเลือกตั้งนะคะ
อ๋อค่ะ ก็ถือว่า
ค่ะ
เราทางพรรคการเมืองทางผู้สมัครจะต้องเก็บหลักฐานหลักเถินทั้งหลายทั้งปวงมาให้นะคะผู้สมัครสสแบบ
ใช่ค่ะ
แบ่งเขตกับแบบบัญชีรายชื่อเนี่ยเขาใช้จ่ายในการเลือกตั้งแตกต่างกันยังไงไหมคะ
ไม่นะคะก็ใช้จ่ายเราจะมีประกาศกำหนดประเภทของค่าใช้จ่ายสสพ.ศ. 2561นะคะเป็นประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งผู้สมัครก็จะต้องใช้จ่ายตามประเภท12ประเภททั้งผู้สมัคร แบบแบ่งเขตแล้วก็แบบบัญชีรายชื่อนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามีประเภทอะไรบ้างต้องใช้จ่ายได้เฉพาะอยู่ 13 ประเภทนะคะ ค่ะ อย่างเช่นข้อแรกนะคะ เป็นค่าใช้จ่ายในการ สมัครรับเลือกตั้ง อย่างเช่น เรามีค่าสมัครรับเลือกตั้งนะคะ ค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกี่ยวกับการสมัครรับเลือกตั้งก็เช่น ค่าถ่ายรูปที่จะเอามาติดในใบสมัครรับเลือกตั้ง ค่าถ่ายเอกสารที่ต่างๆที่ใช้ประกอบการเลือกตั้ง ค่าใบรับรองแพทย์ หรือก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกี่ยวกับการสมัครรับเลือกตั้งนะคะ คือทุกอย่างเนี่ยต้องเก็บหลักฐานเอกสารไว้หมด ส่วนข้อ2เนี่ยก็เป็นค่าจ้างแรงงาน เช่นค่าจ้างผู้ช่วยหาเสียง ค่าจ้างในการติดป้ายโฆษณาหาเสียงนะคะ ค่าแจกใบปลิว แผ่นพับ แล้วก็ค่าจ้างแรงงานอื่นๆเนี่ยซึ่งเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง แล้วก็ต้องไม่มีพฤติกรรมที่ ส่อไปในการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนะคะ ส่วนต่อไปก็เป็นค่าจ้างทำของ เช่นพวก ค่าจ้างทำเสื้อแจ็คเก็ต หมวก เสื้อยืดหรืออื่นๆสำหรับผู้ช่วยหาเสียงนะคะ ให้ใส่ไปช่วยในการหาเสียงนะคะ ค่าโฆษณาในข้อต่อไปก็เป็นค่าโฆษณาในสื่อต่างๆ เช่น สื่อสิ่งพิมพ์ เช่นค่าผลิตสื่อเพื่อการออกอากาศ รวมถึงค่าโฆษณาที่เป็นการกระทำเพื่อการหาเสียงเลือกตั้งด้วยนะคะ ข้อต่อไปก็เป็นค่าจัดทำป้าย เอกสาร สิ่งพิมพ์ ที่ใช้ในการโฆษณาหาเสียงนะคะ แล้วก็เป็นค่าต่อไปก็เป็นค่าใช้จ่ายการหาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือค่าบริการทางอิเล็กทรอนิกส์ก็อย่างที่เรารู้จักกันเช่น Facebook Line Twitter นะคะ YouTube Instagram Google หรือแอปพลิเคชันอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ค่าจัดซื้อ หรือเช่าวัสดุหรืออุปกรณ์ที่ใช้ในการหาเสียงเลือกตั้ง ค่าเช่าสถานที่ ค่าตกแต่งสถานที่ต่างๆนะคะ หรือจะเป็นค่าเช่าสำนักงานเพื่อเป็นการศูนย์รณรงค์หาเสียงของผู้สมัครเลือกตั้ง หรือค่าเช่าสถานที่เพื่อปราศัยหาเสียงนะคะ แล้วก็ยังมีค่าเช่ายานพาหนะ ค่าน้ำมันเชื้อเพลิง หรือค่าใช้จ่ายในการเดินทาง เช่นค่าจ้างเหมารถยนต์เรือยนต์หรือยานพาหนะอื่นๆ ค่าน้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อใช้ในการหาเสียงเลือกตั้ง ค่าเช่าที่พักนะคะ แล้วก็ค่าสาธารณูปโภคอีก เช่นค่าไฟฟ้า ค่าน้ำประปา ค่าโทรศัพท์ ค่าไปรษณีย์ ค่าถ่ายเอกสารนะคะ แล้วก็ค่าอาหารและเครื่องดื่มสำหรับผู้ช่วยหาเสียง และยังมีค่าอบรมหรือ สมัครหรือค่าผู้ช่วยหาเสียง ส่วนค่าแล้วก็มีข้อสุดท้ายเป็นค่าใช้จ่ายอื่นที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง ซึ่งไม่ขัดต่อกฎหมายนะคะ หรือเป็นเหตุให้การเลือกตั้งไม่สุจริต และเที่ยงธรรมค่ะ คุณนันทพัฒน์ค่ะ
ค่ะ มีระยะเวลาในการยื่นค่าใช้จ่ายของว่าที่สสหรือคนที่เขาสมัครตรงนี้ค่ะ ต้องยื่นได้เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่ยังไงอะคะ
ค่ะ ค่ะก็หลังจากที่เลือกตั้งแล้วนะคะก็ตามกฎหมายพรบสสเนี่ยตามมาตรา 67 เนี่ยก็ได้กำหนดระยะเวลาการยื่นค่าใช้จ่ายของสส หรือพรรคสสทั้งแบบบัญชีรายชื่อและแบบแบ่งเขตนะคะภายใน 90 วันนับจากวันเลือกตั้งนะคะ ซึ่งวันเลือกตั้งเนี่ยก็คือเป็นวันที่14พฤษภาใช่ไหมคะก็ครบ 90 วันเนี่ย ก็จะตรงกับ วันเสาร์ที่ 12 สิงหาแต่เนื่องจากว่าตรงกับวันเสาร์ซึ่งเป็นวันหยุดทำการนะคะ ก็โดยปกติก็จะมายื่นโดยปกติจะยื่นในวันจันทร์แต่เนื่องจากว่าวันจันทร์ที่ 14 สิงหาเนี่ยเป็นวันหยุดชดเชยวันแม่นะคะ วันสุดท้ายในการยื่นเนี่ย ก็จะไม่ต้องเป็นวันอังคารที่ 15 สิงหา 66 นะคะ ผู้สมัครแต่ละคนเนี่ย ที่แต่ละที่หัวหน้าพรรคที่ส่งผู้สมัครเนี่ยก็ต้องยื่นทุกพรรคนะคะ ส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปฝากไว้ในตอนท้ายว่าเกี่ยวกับการยื่นบัญชีค่าใช้จ่ายนะคะส่วนสถานที่ยื่นเนี่ย ผู้สมัครแบบแบ่งเขตเนี่ยก็ต้องไปยื่นที่ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนะคะสำหรับแบบบัญชีรายชื่อเนี่ยท่านก็มายื่นที่ ส่วนกลางที่ชั้น 6 สำนักกิจการพรรคการเมืองนะคะค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะคุณเฟิร์นคะค่ะ
ค่ะแล้วเวลามายื่นนี่ต้องเป็นนายเขาเรียกหัวหน้าพรรคหรือว่าเหรัญญิกพรรคหรือใครมายื่นหรือใครก็ยื่นได้คะ
ต้องเป็น
ตัวผู้สมัครเลยไหม
คือถ้ามายื่น ผู้สมัครเนี่ยต้องมายื่นบัญชีรายรับและรายจ่ายเองนะคะถ้าแล้วก็รวมทั้งเอกสารแล้วก็หลักฐานประกอบนะคะแต่ถ้า มาไม่ได้เนี่ยผู้สมัครก็ ไม่มายื่นด้วยตัวเองไม่ได้ก็ต้องมอบอำนาจให้ผู้อื่นมายื่นแทนนะคะส่วนถ้าเป็นบัญชีรายชื่อเนี่ยก็ต้องมายื่นเป็นพรรคการเมืองนะคะ พรรคการเมืองจะมายื่นที่ สำนักงานค่ะ
อ๋อคือแบบแบ่งเขตเนี่ยก็คือให้ผู้สมัครเนี่ยรับผิดชอบการยื่นด้วยตัวเองเลยไม่ต้องทำในนามของพรรคแต่ถ้าเป็นบัญชีรายชื่ออาจจะต้องทำในนามของพรรค
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะค่ะ
นะคะ แล้วผู้สมัครสสหรือว่าพรรคการเมืองที่ใช้จ่ายเงินเกินจำนวนเงินที่ทางกกตประกาศกำหนดเอาไว้อะค่ะจะเป็นยังไงเหรอคะ
ค่ะ ก็ถ้าใช้จ่ายเกินจำนวนที่ประกาศกำหนดมันก็จะมีบทลงโทษตามกฎหมายนะคะอย่างเช่นตามมาตรา 63 เนี่ย ห้ามไม่ให้ผู้สมัคร หรือพรรคการเมืองเนี่ยใช้จ่ายในการเลือกตั้งเกินจำนวนที่กกต.ประกาศกำหนดจำนวนเงินค่าใช้จ่ายดังที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะ 1.9 ล้านกับ44 ล้านสำหรับบัญชีรายชื่อ 1.9 ล้านนี่สำหรับแบ่งเขตนะคะถ้า ค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ต้องรวมถึงเงินที่ทรัพย์สิน เงินหรือทรัพย์สินอื่นใดที่บุคคลใดเนี่ยได้จ่ายแล้วว่าจะจ่ายแทนหรือนำไปจ่ายโดยไม่คิดค่าตอบแทนหรือประโยชน์ในการหาเสียงเพื่อประโยชน์ในการหาเสียงเลือกตั้งหรือโดยผู้สมัครนั้นยินยอมหรือไม่คัดค้านในกรณีที่นำทรัพย์สินมาให้ใช้นะคะก็ต้องคำนวณตามอัตราค่าเช่าในท้องที่นั้นนะคะ ส่วน ส่วนโทษนะคะมีโทษเนี่ยตามมาตรา 154 ของพรบสสนะคะ อย่างเช่น กรณีที่ว่า ยื่นเกินจำนวนเนี่ยนะคะก็จะมีโทษต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่1ปี ถึง5ปีนะคะหรือปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 100,000 บาท หรือปรับเป็นจำนวน3เท่าของจำนวนเงิน ที่เกินค่าใช้จ่ายตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดนะคะแล้วแต่จำนวนใดจะมากกว่ากันค่ะ หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ และให้ศาลเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นนะคะมีกำหนด10ปีค่ะ ในกรณีที่พรรคการเมืองนะคะกระทำตามความผิดตามวรรคตามที่กล่าวไปนะคะต้องระวังโทษปรับตั้งแต่ 200,000 บาทถึง2 ล้านบาท หรือปรับเป็นจำนวน3เท่าของจำนวนเงินที่เกินค่าใช้จ่ายที่คณะกรรมการกำหนดและจากจำนวนใดจะมากกว่ากันค่ะ ถ้าหัวหน้าพรรคการเมืองเลขาธิการพรรคหรือเหรัญญิกพรรครู้เห็นเป็นใจด้วยกับการกระทำความผิดต้องรับโทษและถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งตามที่บัญญัติไว้ด้วยนะคะ ส่วนในกรณีที่ ไม่ได้ยื่นค่าใช้จ่ายหรือยื่นเท็จนะคะ ก็จะมีโทษตามมาตรา 155 นะคะซึ่งกำหนดไว้ว่า ผู้สมัครหรือหัวหน้าพรรคผู้ใดเนี่ยไม่ยื่นบัญชีรายรับรายจ่ายต่อคณะกรรมการภายในระยะเวลาที่กำหนดนะคะ หรือจงใจยื่นเอกสารหรือหลักฐานที่ไม่ถูกต้องครบถ้วน ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ และให้ศาลเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด5ปีค่ะ ถ้าบัญชีรายรับรายจ่ายที่ยื่นเป็นเท็จนะคะผู้สมัครหรือหัวหน้าพรรคต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่1ปีถึง5ปีและปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 100,000 บาทและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด10ปีค่ะ
โอ้ค่ะ
ค่ะ
เรายังมีเวลาอีกประมาณ15นาทีนะคะ
ค่ะ
มีอะไรที่น่าจะเป็นองค์ความรู้ที่จะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังหรือว่าผู้สมัครตรงนี้บ้างคะ
ค่ะ ก็ เราจะมี การจัดทำอบรมนะคะผู้สมัครพรรค คือแล้วก็จะมีเป็นการจัดทำคู่มือแจกการอบรมเนี่ยก็จะเป็นการประชุมชี้แจง แนวทางการจัดทำบัญชีรายรับและรายจ่ายในการเลือกตั้งก็จะเชิญผู้แทนพรรคเข้ามานะคะในอันนี้จะเป็นกรณีที่ รับสมัครเลือกตั้งแล้วว่าเราทราบจำนวน ผู้สมัครแล้วเราก็จะเชิญผู้แทนพรรคมาในส่วนกลางนะคะสำหรับจังหวัดเนี่ยเราก็จะ ให้ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเนี่ยจัดอบรมผู้สมัครโดยเราจะมีคู่มือการจัดทำบัญชีรายรับและรายจ่ายในการเลือกตั้งสสนะคะซึ่งเราทำการปรับปรุงให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะเพื่อที่จะได้ ยื่นได้ผู้สมัครเนี่ยได้ยื่นถูกต้องเพราะว่าจะมีรายละเอียดเอกสารหลักฐานมากแล้วก็ยังมีการปรับปรุงระเบียบนะคะเรื่อง การยื่นชื่อระเบียบก็คือระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยแบบ บัญชีรายรับและรายจ่ายในการเลือกตั้งสสพศ 2566 นะคะก็คือปรับปรุงจาก การเลือกตั้งครั้งที่แล้วเพื่อให้มีความชัดเจนแล้วก็มีความเหมาะสมแล้วก็มีการแยกแบบระหว่างสสบัญชีรายชื่อแล้วก็สสแบบแบ่งเขตจริงๆแบบเหมือนกันแต่ว่าแยกให้ชัดเจนว่าอันนี้เป็นของสสบัญชีรายชื่ออันนี้เป็นของสสแบบแบ่งเขตนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเกริ่นให้ฟังนิดนึงเรื่องเกี่ยวกับการยื่นบัญชีรายรับและรายจ่ายนะคะ ว่าคือการจัดทำบัญชีรายรับและรายจ่ายเนี่ยเราก็มีวัตถุประสงค์เพื่อให้มีการบันทึกแล้วก็ควบคุมการรับจ่าย เงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดในการเลือกตั้งนะคะ ของผู้สมัครเลือกตั้งแบบสสแบบแบ่งเขตและพรรคการเมืองที่ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อซึ่งเป็นไปตาม หลักเกณฑ์ที่กำหนดของกฎหมายและระเบียบและประกาศที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็เพื่อให้เป็นไปแนวทางเดียวกันนะคะ แล้วก็เพื่อให้การจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ย ของผู้สมัครสส แบบบัญชีและบัญชีรายชื่อมีเป็นไปอย่างถูกต้องและมีเอกสารหลักฐานให้ตรวจสอบครบถ้วนตามความเป็นจริงแล้วก็ จัดส่งบัญชีรายรับและรายจ่ายภายในระยะเวลาตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ ก็มีหลักการและขอบเขตสั้นๆนะคะโดยผู้สมัครรับเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตแต่ละคนนะคะแล้วก็หัวหน้าพรรค ที่ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อก็ต้องมีหน้าที่ในการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายในการเลือกตั้งสสนะคะโดยการบันทึกบัญชี ทุกรายการต้องมีเอกสารหลักฐานประกอบลงรายการรวมทั้งจัดทำรายงานรายรับรายจ่ายเอกสารหลักฐานก็พวกใบเสร็จค่าใช้จ่ายต่างๆที่ท่านไปทำจัดทำป้ายจัดทำเสื้อหรืออะไรไว้นี่นะคะแล้วก็ต้องสรุปยอดรวมในการเลือกตั้งตามแบบที่คณะกรรมการเลือกตั้งกำหนดนะคะ ซึ่งอย่างน้อยก็ต้องประกอบไปด้วยค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ได้จ่ายไปแล้ว แล้วก็ที่ยังคงค้างชำระ รวมทั้งเอกสารที่ถูก ทั้งหมดที่ถูกต้องให้ครบถ้วนตามความเป็นจริงแล้วก็ต้องลงลายมือชื่อเพื่อรับรองความถูกต้องครบถ้วนของบัญชีรายรับรายจ่ายในการเลือกตั้ง ของสสนะคะ ซึ่งก็ต้องยื่นภายใน 90 วันอย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะนับจากวันเลือกตั้ง โดยหัวหน้าพรรคที่ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ ก็ต้องยื่นต่อเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ซึ่งยื่นที่ส่วนกลางสำนักกิจการพรรคการเมืองชั้น 6 นะคะส่วนจังหวัดก็ยื่นที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนะคะ ระยะ สำหรับการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย ก็มีอย่างแบบเนี่ย ก็ยกตัวอย่างแบบก็จะมีเช่นแบบสรุปค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งแบบรายงานการส่งเอกนำส่งนะคะรายงานการรับจ่ายอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็บัญชีรายรับ เช่นเรามีรายรับอะไรบ้างแล้วก็บัญชีรายจ่ายจ่ายอะไรไปบ้างบัญชีจ่ายแทนกันซึ่งคืออันนี้คือผู้อื่น จ่ายแทนให้นะคะบัญชีค้างจ่ายนี่ก็คือเป็นการแจ้งหนี้ยังไม่ได้จ่ายนะคะ ส่วนถ้าหัวหน้าพรรคเนี่ย เรื่องมอบอำนาจนี่ขอย้อนไปนิดนึงนะคะถ้ากรณีที่หัวหน้าพรรคการเมืองและที่ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งของสสแบบบัญชีรายชื่อเนี่ยมอบอำนาจผู้อื่น มายื่นเนี่ยต้องแนบหนังสือมอบอำนาจพร้อมติดอากรสแตมป์30 บาท พร้อมแนบสำเนาบัตรประชาชนของผู้มอบอำนาจและผู้รับอำนาจพร้อมลงลายมือชื่อ รับรองสำเนาถูกต้องนะคะ สำหรับแบบแบ่งเขตเนี่ยถ้ามอบอำนาจเนี่ย ผู้สมัครแบบแบ่งเขตก็ต้อง แนบหนังสือมอบอำนาจพร้อมทั้งติดอากรสแตมป์30 บาทและสำเนาบัตรประชาชนของผู้มอบอำนาจ และผู้รับมอบอำนาจพร้อมลงลายมือชื่อ สำรับรองสำเนาถูกต้องเช่นกันนะคะ สำหรับเงิน ที่ผู้สมัครเนี่ยสามารถใช้จ่ายได้ในการเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งนะคะก็เช่นเงินหรือทรัพย์สินส่วนตัวของผู้สมัครแบบแบ่งเขตเลือกตั้งนะคะ เงินที่พรรคการเมืองจัดสรรให้หรือการรับบริจาค เพื่อใช้ในการเลือกตั้ง เงินหรือทรัพย์สินที่มีผู้จ่ายหรือรับว่าจะจ่ายแทนกันนะคะ การรับเงินและทรัพย์สินทุกครั้งเนี่ยผู้สมัคร แบบแบ่งเขตเลือกตั้งต้องรวบรวมหลักฐานหรือ หลักฐานการรับเงินหรือทรัพย์สินอย่างเช่นการรับเงินทรัพย์สินเนี่ยก็ต้องจัดทำใบรับเงินทรัพย์สินตามแบบนะคะเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการบันทึกบัญชี รายการบัญชีรายรับของผู้สมัครแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง ส่วนกรณีที่ผู้สมัครแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง ยินยอมให้บุคคลใดจ่ายหรือรับว่าจะจ่ายแทนให้ผู้สมัครแบบแบ่งเขตจัดทำใบรับเงินทรัพย์สินที่ผู้อื่นจ่ายแทนพร้อมทำแนบสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้จ่ายหรือผู้จ่ายแทนประกอบด้วยนะคะ การจ่ายเงิน กรณีการจ่ายเงินเนี่ยนะคะให้ผู้สมัครแบบแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ยรวบรวมหลักฐานการจ่ายเงินอย่างนี้นะคะการจ่ายเงินเนี่ยให้เรียกใบเสร็จ รับเงินจากผู้รับชำระเงินรวมถึงกรณีที่บุคคลใดๆที่มาจ่ายแทนนะคะต้องให้เรียกใบเสร็จรับเงินจากผู้รับชำระเงินเช่นกัน หากการ จ่ายเงินรายใดเนี่ยไม่อาจเรียกใบเสร็จสำหรับ ไม่อาจเรียกใบเสร็จจากผู้รับเงินได้เนี่ยก็ให้ผู้สมัครรับสมัครแบบแบ่งเขตเลือกตั้งจัดทำใบเสร็จ หรือจัดทำใบสำคัญรับเงินนะคะพร้อมทั้ง สำเนา แบบแนบสำเนาบัตรประชาชนของผู้รับเงินด้วยชื่อแบบนี้ก็จะไม่ได้กล่าวแล้วกันนะคะเพราะว่ามันจะรายละเอียดเนี่ยชื่อแบบมันดู เลขนู้นเลขนี้ทับนู้นทับนี้มันจะค่อนข้างรายละเอียดเยอะนะคะ
ค่ะ
ในกรณีที่เป็นรายจ่ายปลีกย่อยซึ่งตามลักษณะการใช้จ่ายเนี่ยไม่สามารถเรียกใบเสร็จ รับเงินจากผู้ออกใบสำคัญรับเงินตามเมื่อกี้ที่กล่าวไปได้นะคะรวมทั้งกรณีที่ผู้สมัครเนี่ย นำทรัพย์สินของตนเองหรือยินยอมให้บุคคลใดนำทรัพย์สินมาใช้ในการหาเสียงเลือกตั้ง ที่ให้ผู้สมัครแบบแบ่งเขตเลือกตั้งจัดทำใบรับรองการจ่ายเงินทรัพย์สินตามแบบนะคะหลักฐานการจ่ายเงินเนี่ยต้องพิมพ์หรือเขียนด้วยหมึกและการแก้ไขหลักฐานเนี่ยให้ใช้ขีดฆ่า แล้วพิมพ์หรือเขียนใหม่และให้ผู้รับเงินลงลายมือชื่อกำกับไว้ทุกแห่งนะคะ การจัดทำบัญชีของผู้สมัครแบบแบ่งเขตเนี่ยก็เป็นไปตามแบบพิมพ์แล้วก็บัญชีรายชื่อด้วยนะคะก็ต้องเป็นไปตามแบบพิมพ์ตามท้ายระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้ง ว่าด้วยแบบบัญชีรายรับและรายจ่าย ในการเลือกตั้งสสพศ 2561 ที่เพิ่งได้ประกาศไปเมื่อวันที่ 15 มีนา 2566 นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยรวบรวมหลักฐานที่ต้องจ่ายผู้สมัครแบบแบ่งเขตเลือกตั้งและแบบบัญชีรายชื่อก็ต้องรวบรวมหลักฐานเกี่ยวกับรายการค่าใช้จ่ายค้างจ่ายที่ต้องใช้จ่ายเพื่อประกอบการจัดทำบัญชีนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็นำทุกอย่างมาจัดทำรายงาน รับจ่ายและสรุปยอดค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งพร้อมทั้งรายละเอียดเกี่ยวกับเอกสารหลักฐานประกอบการลงบัญชี ในแบบสรุปค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งและแบบรายงานเอกสาร นำส่งนะคะโดยจัดทำแบบละ2ชุดเพื่อยื่นในการประกอบการยื่นค่าใช้จ่าย ส่วนการจัดทำบัญชีค่าใช้จ่ายของพรรคการเมืองก็คือแบบบัญชีรายชื่อเนี่ย ก็คล้ายๆกันนะคะที่มาก็จะเป็น เงินที่พรรคการเมืองจะใช้จ่ายในการตั้งได้ก็ได้แก่เงินทรัพย์สิน ของพรรคการเมือง การรับบริจาคเพื่อใช้จ่ายในการเลือกตั้งเงินทรัพย์สินที่มีผู้จ่ายหรือรับว่าจะจ่ายแทนกัน การรับเงินทรัพย์สินทุกครั้งเนี่ยหัวหน้าพรรคการเมืองก็ต้องรวบรวมหลักฐานหรือทรัพย์สิน ก็เช่นการรับเงินหรือทรัพย์สินเนี่ยหัวหน้าพรรคเนี่ยให้จัดทำใบรับเงินและทรัพย์สินเพื่อเป็นหลักฐานตาม เพื่อจัดทำบัญชีรายรับของพรรคการเมือง ก็ในกรณีที่พรรคการเมืองยินยอมให้บุคคลใด จ่ายหรือจ่ายแทนก็ให้หัวหน้าพรรคการเมืองต้องจัดทำ ใบรับเงินทรัพย์สิน ตามแบบนะคะต้องแนบสำเนาบัตรของผู้จ่ายหรือจ่ายแทนประกอบด้วยนะคะ การจ่ายเงินทุกครั้งก็ต้องรวบรวมหลักฐานการจ่ายเงิน การจ่ายเงินก็ต้องเรียกใบเสร็จจาก ผู้รับชำระเงินรวมถึงกรณีที่บุคคลใดๆจ่ายหรือว่าจะจ่ายแทนแล้วก็ให้เรียกใบเสร็จรับเงิน จากที่ผู้รับชำระเงินเช่น พูดเช่นกันนะคะหากจ่ายเงินรายใดเนี่ยไม่อาจเรียกใบเสร็จรับเงินจากผู้รับเงินได้จากหัวหน้าพรรคการ ให้หัวหน้าพรรคการเมืองเนี่ย ไม่ขอโทษนะคะถ้าจ่ายเงินรายใดไม่อาจเรียกใบเสร็จรับเงินจากผู้รับเงินได้หัวหน้าพรรคก็จะทำใบสำคัญรับเงิน พร้อมแนบสำเนาบัตรประจำตัวของผู้รับเงินด้วย ในกรณีที่เป็นรายจ่ายปลีกย่อยนะคะ ซึ่งไม่สามารถเรียกใบเสร็จรับเงินจากผู้รับหรือออกใบสำคัญรับเงินได้ รวมถึงกรณีที่ พรรคการเมืองนำทรัพย์สินของตนเองหรือยินยอมให้บุคคลนำทรัพย์สินมาใช้ในการเลือกตั้งก็ให้หัวหน้าพรรคการเมืองต้องจัดทำใบรับรองการจ่ายเงินทรัพย์สินตามแบบนะคะ
ค่ะ
หลักฐานการค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างจะมีความละเอียดเนาะแต่ว่าหลักๆก็คืออย่างที่เราคุยกันไปตอนต้นนะคะเอาประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ด้วยเวลาที่มันมีจำกัดอาจจะแบบเล่าละเอียดยิบไม่ได้แต่ว่าก็ได้
ค่ะ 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 ค่ะ
concept แล้วมีอะไรอยากฝากไว้ทิ้งท้ายนิดหนึ่งไหมคะเอาสั้นๆเลยค่ะ
ค่ะอยากฝากไว้ก็คือถ้าข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยเราจะมีการจัดอบรมหรือไม่มีจัดประชุมผ่านซูมหรือรายละเอียดทางเว็บไซต์สำนักงานก็สามารถท่านเข้าไปดูได้นะคะค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะวิทยากรของเราผู้อำนวยการฝ่ายตรวจสอบบัญชีการเงินและทรัพย์สินของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งคุณแก้วตาโอภาสศิริวิทย์นะคะให้เกียรติมาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ เวลาหมดแล้วค่ะวันนี้ผอ.แก้วตาและโฟนนันประภัสลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ